ตอนนี้นะครับ ตอนนี้งานเนี่ย คือครูอยู่ในในสถานะที่ลงน้ำหนักรวมๆให้กับพวกเราแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บรายละเอียด ซึ่ง การเก็บรายละเอียดเนี่ย ข้อข้อจำกัดของมันก็คือดินสอเราต้องแหลมอันนี้เราทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ ดินสอต้องแหลม มันจะทำให้เราเนี่ย เก็บรายละเอียดได้ ง่ายมากนะครับ ได้ง่ายมาก แล้วจะทำให้ ความสมจริงเนี่ยในการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวตัวชิ้นงานของเราเนี่ย มันเหมือนกับตัวต้นแบบที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติงาน นะครูจะให้ดูจากต้นแบบก็คือของจริง ที่อยู่ตรงหน้าเราเท่านั้น นะครับ เราจะไม่ดูจากโทรศัพท์ เพราะว่าการการดูจากของจริงเนี่ย อย่างที่เคยบอกไปเนี่ย มันจะทำให้เรารู้จักการสังเกต การเปลี่ยนแปลงกันของแสงธรรมชาติเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมครับนะเอาเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ครูลงน้ำหนักรวมๆไปได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็จะเหลือการเก็บรายละเอียดเนาะ ซึ่งการเก็บรายละเอียดของครูเนี่ย มองเห็นไหมข้างหลัง มองเห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นก็ขยับมาข้างหน้าก็ได้นะ อันนี้สอยักษ์ขาดไป อ่ะ ครูจะเก็บจาก ตรงส่วนของด้านหลังนี่มาก่อนแล้วกัน โดยครูจะใช้เส้นแบบ สามสิบ องศาก่อน นะครับ การการเก็บรายละเอียดเนี่ยเราควรจับดินสอยังไง จับดินสอแบบสั้นหรือจับดินสอแบบยาว จับแบบนี้หรือจับแบบนี้ จับแบบไหน ใครว่าแบบสั้นยกมือ ใครว่าแบบนี้ ใครว่าแบบนี้
ยาวครับ
นี่จับแบบนี้จะเก็บรายละเอียดได้ดีที่สุดนะครับ จับแบบยาว อ่า จับแบบประมาณนี้ กระดาษรองมือต้องเอามาใช้เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะ มันจะทำให้งานเราไม่ไม่เลอะนะครับ เวลาเราขยับมาทางด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ย คนถนัดซ้ายหรือขวาเนี่ย เราก็จะต้อง จับกระดาษเนี่ยนะครับ ให้มันค่อยๆเลื่อนไปตามตามพื้นที่ของงานของเราด้วยนะ อ่ะ พอใช้เส้นสามสิบองศาตรงนี้ด้านบนเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะมาเก็บตรงส่วนด้านที่เป็นเงาบ้าง ก็เหมือนกันก็ใช้เส้นแบบสามสิบองศาก่อน ลักษณะของการ ทำให้เส้นมันมันมีความสม่ำเสมอเนี่ยเราจะต้องจับแล้วก็ สะบัดข้อมือออกไปแบบนี้ นะครับ ออกจากตัวเราหรือบางคนอาจจะดึงเข้ามาหาตัวก็อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนเนาะ ลักษณะเส้นเนี่ยต้องให้มันชิดกันมากที่สุดนะครับต้องให้เส้นมันชิดกันมากที่สุดเพราะว่า มันจะทำให้ ตัวปริมาตรของตัวรูปทรงที่เราเขียนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด น้ำหนักเงาใต้วัตถุนะครับน้ำหนักเงาใต้วัตถุมันก็จะเข้มแล้วก็ค่อยๆเฟดน้ำหนักจางหายไปกับบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ ต่อมา เราจะมาดูในส่วนของ background หรือส่วนที่เป็นฉากหลังเนี่ยถ้าทิศทางที่แสงมันเข้าแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็จะมีความเข้มกว่าใช่ไหม background ฝั่งที่แสงเข้าจะเข้มกว่านะครับ อ่าตรงนี้ก็ ค่อยๆให้มัน บางลงนะครับ ด้านบนเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่มันเป็นเป็นแสงนะ แต่มันจะไม่สว่างเท่ากับด้านหน้าเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยคือพื้นที่ที่ แสงมันปะทะมากที่สุดไอ้ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นไฮไลท์ของงาน นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ มันเริ่มเป็นเงาแล้ว นะ แต่มันจะเป็นเงาในระดับที่ที่หนึ่ง ตอนที่เราไล่ค่าระดับน้ำหนักเราจำเป็นช่องช่องได้ใช่ไหม ช่องที่หนึ่งสีขาวช่องที่สองสี เทาเทาอ่อนใช่ไหมอันนี้คือประมาณน้ำหนักช่องที่สองนะครับน้ำหนักช่องที่สองหรือช่องที่สาม นะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อตรงนี้มันเป็นน้ำหนักเทาบางๆแล้วเนี่ย background เนี่ย ส่วนด้านหลังเนี่ยอันนี้ก็จะต้องให้มัน ให้มันเข้มกว่า มันจะช่วยผลักระยะให้ตัวตัวงานของเราตรงนี้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ อ่า อ่าถ้าพื้นที่มันเล็กมาก เราก็ต้องเปลี่ยนดินสอแท่งใหม่นะ อ่าอย่างนี้ <coughs> อ่าบางทีอะไรที่มันเป็นลักษณะเป็น เป็นเหลี่ยมของมันอย่างนี้นะครับเราก็ต้องพลิกข้อมือเราเนี่ย นะครับเข้ามาช่วย อ่าตรงนี้นะ อ่าฝั่งนี้เราก็จะลงน้ำหนักเพลา บางๆไป อ่ากระดาษรองมือก็ขยับเข้ามานะครับ ตรงนี้สามารถกดให้น้ำหนักมันเข้มเลยก็ได้นะครับเพราะว่า เราต้องการให้ ในส่วนของตัวรูปทรงอันนี้มันมันผลักระยะออกมานะ เคล็ดลับที่จะทำให้ดินสอเรามันแหลมตลอดเวลาเนี่ยมันมีวิธีการคือสมมุติว่าเราเราระบายไปแบบเนี้ย เราก็หมุนดินสอไปไปด้วย เหมือนกับเป็นการฝนนะบนกระดาษอะเพื่อให้ปลายมันแหลมตลอดเวลาเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเหลามันบ่อยๆอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเนาะ อ่าเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เราคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยกระดาษที่เราเขียนเนี่ยมันคล้ายๆกับกระดาษทรายที่เราเคยเคยฝนเพื่อเหลาให้ดินสอมันแหลมนะ หลักการเดียวกัน แต่เราจะต้องจับให้ดินสอเนี่ยมันขนานกับกระดาษนะครับ แล้วเราก็จับดินสอให้มันยาวๆแบบนี้ แล้วใช้ส่วนปลายของดินสอเนี่ยถูลงไป บน บนพื้นที่งานของเรา สังเกตได้ว่าข้อมือเนี่ยจะเป็นส่วนที่ ช่วยในการควบคุมให้ อ่า ให้เส้นหรือการลงน้ำหนักแสงเงาของเราเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาก็ ช่วงที่ความความ และ แล้วก็คนเข้ามา ระบบ เว็บไซต์ ที่เข้ามา ที่
อ่าแต่ข้างหน้าเนี่ย มันจะมีพวกรายละเอียดพวกบางทีมันจะมีรอยเปื้อนอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเก็บเก็บรายละเอียดพวกนี้เข้าไปได้ นะครับ เบาๆบางๆอันนี้เราจับดินสอยาวๆแล้วแต่ว่าเราจะต้องเหมือนกับเบาน้ำหนักมือเราอะนะครับ อ่าค่อยๆถูค่อยๆเช็ดไป อ่าต่อมาในส่วนของพื้นด้านล่างนะครับพื้นด้านล่าง มันเป็นพื้นของกระดาษสีขาวก็จริงแต่ว่า ด้วยความสว่างของตัวรูปทรงเนี่ยมันมัน มันสว่างกว่าเพราะฉะนั้น ไอ้ตำแหน่งของ พื้นด้านล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะ เข้มกว่าตัวรูปทรง อ่าอย่าลืมเงาในส่วนที่ตกทอดไปด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้คือเงาของตัวสี่เหลี่ยม ตัวนี้เนาะที่ตกกระทบมาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ดำชิดมาถึงขอบตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นด้านหลังที่ แสงเนี่ยมันสามารถโอบล้อมมาด้านหลังของตัวรูปทรงนี้เพราะฉะนั้นเงาตกทอดเนี่ย นะตามตามที่ครูมองเห็นเนี่ย มันจะอยู่แค่ตำแหน่งบริเวณช่วงนี้ นะครับ เอาละประมาณนี้โอเคเนาะ มีใครสงสัยไหมครับมีไหม ประมาณนี้เดี๋ยวจะได้ให้แยกย้ายไปทำงานมีใครจะถามอะไรไหม มีไหม อ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยว แยกย้ายประจำที่นั่งกันนะครับโอเคเนาะ